ราคาทองคำวันที่24 กุมภาพันธ์ 2568 15:59 น.ภาพรวมราคาทองคำปรับ 0 บาทนะครับ ปรับเท่ากับเมื่อวันเสาร์โดยทองคำแท่งรับซื้อ 46,600 บาท ขายออก 46,700 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 45,768 บาท 4 สตางค์ ขายออก 47,200 บาท มีการปรับทั้งสิ้น 11 ครั้งด้วยกัน ครั้งที่ 1 นะครับ 9:01 น.ปรับลดลง 200 บาท ครั้งที่ 2 9:12 น.ปรับลดลง 50 บาท ครั้งที่ 3 9:55 น.ปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 4 10:05 น.ปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 5 11:58 น.ปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 6 12:41 น.ปรับลดลง 50 บาท ครั้งที่ 7 14:07 น.ปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 8 14:41 น.ปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 9 นะครับ 15:13 น.ปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 10 15:41 น.ปรับลดลง 50 บาท ครั้งที่ 11 15:59 น.ปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา .com ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่านช่องเราได้เลย